七海さんも言ってたでしょ。それに家入さんのこと黙ってたのは。
อ๋อไอ้ผู้หญิงคนนี้ไอ้ผู้หญิงที่มันโดนผู้ชายมือดาบมือแทงไม่ใช่แทงอย่างนั้นนะครับผู้ชมอย่าคิดมาก
ちょ、ちょっと釘崎さん！
อ๋อ ผมรู้สึกมากเลยว่าไอ้โนบาระจะตายตั้งแต่ไอ้ที่นานามิตายแล้วนะครับผู้ชมแล้วตอนนี้ก็น่าจะเป็นโนบาระตายแล้วมั้งห้าสิบห้าสิบนะครับผู้ชม ผมทำใจมากว่าหนึ่งอาทิตย์แล้ว ผมจะพยายามไม่เศร้าผมจะพยายามไม่ร้องไห้กับการที่ตัวละครหลักแล้วก็เพื่อนพระเอกแล้วก็โนบาระสุดที่รักของพวกเราทุกคนที่สั่งสมมากว่า สองสาม ปีนี่ ผมว่าเขาตายแน่ What the hell อะไรเนี่ย ซี จี ไอ จริงๆโลกเป็นลาบนะครับผู้ชมโลกไม่เป็นทรงกลมอันนี้โนบาระจะตายเพราะอย่างนี้เหรอเนี่ยโอ้โหโคตรเจ็บเลยแสดงว่านั่นไม่ใช่โนบาระที่เก่งขึ้นละสิ โย่ โคตรเจ๋งผมไม่อยากเห็นชิบูย่าสภาพปกติเลยนะครับผู้ชม อยากเห็นชิบูย่าสภาพนี้มากกว่านะครับผู้ชมเห็นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่อ่ะถ้าเกิดว่าในชีวิตจริงมันมีมันก็ดีนะครับผู้ชมเออผมจะเป็นคนทำก็แล้วกันเพราะตอนนี้ยังไม่ได้มีใครกินนิ้วซูโคระนะครับผู้ชมหรือไม่ก็มีคนกินนิ้วซูโคระแล้วติดพิษตายไปก่อนแล้วนะครับผู้ชมผมมีพลังถึงขนาดนั้นเลย เก่งกว่าซูโคระด้วยซ้ำนะครับผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวตัดอย่างนี้เลยเนี่ยนี่ผมอุตส่าห์ดู intro มาตั้งสองที่กว่าแล้วนะเฮ้ยผมยังไม่พร้อมเลยนะเฮ้ยผมรู้ว่าจะได้ไปเจอโนบาระมากกว่านี้ เอาดิเอาสองคนนี้ไม่ตายอีกแล้วเนี่ย
もうちょいダゴンに人間残してもらえばよかった。
โอ้ what the hell นี่ยังสู้กันอีกเหรอเนี่ยอ่า ครั้งนี้เรามาที่โตเปลี่ยนคนกลายเป็นดาบเหมือนกับอาสาจากเชนโซแมนแล้วตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นหางอีกโอ้โห อันนี้มันคือหางหรือว่ามันคือคุยนี่
ま、十分か。
มาโถอีตาตุยุรับไม่ได้ อ๋อ โอ้ยทาดีแล้วที่นั่นมีบล็อก What the fuck อ๋อแมน อย่าโดนนะเฮ้ยถ้าเกิดโดนนี่เจ็บโคตร โอ้โห เจอทั้งโนบาระเจอทั้งอิตาโดริเขาจะมีพลังลดเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าแต่ละตัวเนี่ย ถ้าเกิดมันกลับมารวมกันแล้วก็เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเฮ้ยมันจะขนาดไหนอ่ะ อ๋อโนบาระสู้ๆโนบาระสู้ๆว่าเตยเฮลขึ้นไปตอนไหนใช้ตะปูยิงขึ้นไปแล้วก็เอามือจับตะปูหรือว่ายังไง
いいね。
โอ้ my god เราคิดสิครับผู้ชมถ้าเกิดว่าแม่ป้าเอาตอนนี้ออกมาสองตอนพร้อมกันน่ะแต่ถ้าเกิดผมดูสองตอนตอนที่แล้วกับตอนนี้พร้อมกันน่ะมันจะมันขนาดไหน คือแบบตอนที่แล้วมันกำลังอินเลยแล้วมันก็จบไปแล้วอ่ะแล้วมันก็มาอย่างนี้อีกอ่ะ อ๋ออ๋อ what the hell โนบาระระวังเฮ้ยระวัง ผมโคตรกลัวโนบาระเลย
だが俺は分身だ。
เป็นแค่ลากแยกก็คือไม่ได้ผลละสิ
変えられても改造人間をいじったり
โย่จริงเหรอเนี่ยอ้าวก็ทำอะไรโนบาระไม่ได้อะสิ
調はできない。
อ๋ออ๋อ โอ้โธ
だからさ、聞かないんだって。
่ มันต้องมีคนหนึ่งมาช่วยโนบาระโนบาระยังไม่ได้กิ่งขนาดอิตาโดริอ่ะเนี่ยขนาดตอนที่แล้วมันก็ยังบอกว่าเรื่องประกายสีดำแล้วคนแต่ไม่ลืมเรื่องประกายสีดำเลยเฮ้ยน่าจะโผล่มาในตอนนี้แหละ
分かっててもやんなきゃなんねえ時があんだよ。
What the hell อย่ามาทำให้ข้าหัวเราะนะเฮ้ยมาฮิโตะอย่ามาทำให้ข้าหัวเราะนะเฮ้ยโนบาระจะตายถ้าสู้ต่อไปแบบนี้ตายแน่นอนเลยผมบอกเลย มันไม่มีทางอ่ะที่โนบาระจะชนะไอ้มาฮิโตะ มันรู้ผลอยู่แล้ว
やるよ。かんざし。
降りてきた。
もう一丁。
โยโย
かんざし。
ว้าว โคตรเจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเออ
ずっと。
เออสนุกเศร้ากลัว แล้วก็ฮอนนี่ผมมีอารมณ์สี่อย่างนะครับผู้ชมในตอนนี้ เนื้อตบหน้า
あんたの術式聞いた時からこれは効くんじゃないかって。友なり。
ย่อโทโมนาลี Let's go ค่า signature จากภาคหนึ่งกลับมาภาคสองแล้วนะเฮ้ยแพ้เลยนะเฮ้ย
友
เออจริงด้วยเอออีตาตอนนี้ก็รู้แล้วเออจริงด้วยโทโมนาลี
釘崎。
まさかだ。俺の天敵はダドリー・ユージだけではなかった。
โย โยโนโบระแต่ผมก็ยังคิดว่าโนโบระจะตายอยู่ดีอ่ะผมคิดอย่างนั้นมาหนึ่งสัปดาห์แล้วอ่ะ
お前分身かなんかで術式使えねえんだろ。
โอ้
さっきがっつりは。
โหทุกตัวละครในเรื่องนี้โคตรฉลาดเลยนะครับผู้ชมเดาถูกร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งไม่เหมือนกับผมนะครับผู้ชมที่โคตรโง่ โอ้โหแต่ฉากเมื่อกี้มันคืออะไรเนี่ยนี่ตาลุยโคตรน่ากลัวเลยน่ากลัวอีกไอ้ฉากเมยๆนั่นอีก ลุยลุยลุลัว let's go อีตาโดลี นั่นแหละ
が長い。まだ体が思うように動かない。
เย้ ผมว่าแล้วอีตาโดลีต้องทำอย่างนี้เมื่อมีโอกาสเมื่อไหร่นะครับผู้ชมก็จะซ้ำเลยเป็นผมว่าควรจะทำอย่างนั้นกับไอ้ศัตรูที่ผมโคตรเครียดแค้นมาตั้งนานนะครับผู้ชม
釘崎、
โคตรสะใจ
ありがとう。
โอ้ โอ้ลีแครบมาฮิโตะ
それでも俺は一人じゃないとそう思わせてくれて。
เธอก็นั้นมันคิดได้ว่าฉันไม่ได้อยู่คนเดียวไม่ เดี๋ยวก็ได้อยู่คนเดียวแล้วแหละไอ้ตาโดลี
だから
เดี๋ยวก็เหลือแค่มีก็มีคนเดียวแล้วแหละ
お前はここで殺す。
อ๋อ ไม่ค่ะคิดว่าเดี๋ยวมาฮิโตะก็คงจะฆ่าโนบาระแหละบรรยากาศมันพาไปอย่างนี้แล้วอ่ะ
こっからが本番ね。
โอ้ยมาฮิโตะโคตรน่ากลัวเลยแป๊บเดียวก็โดนฮิวหมดแล้ว งั้นก็อย่าตามไปก็แล้วกันโนบาระถ้าเจ้าตามไปนี่เจ้าตายแน่เฮ้ยเดี๋ยวมาฮิโตะก็มีแผนอะไรสักอย่างอะ
はあ、待て！
ทำไมเพลงมันโคตรโรแมนติกเลยนะผมไม่เข้าใจ
あいつ払ってそのまま地下ごかいに向かう。
นอนนอนนอนผมคิดว่ามาฮิโตะน่าจะกำลังล่อโนบาระแล้วก็ไปหาอิตาโดริยูจิแล้วก็ฆ่าทิ้งแน่นอน นอปะโถ รัวๆไม่ได้แล้ว ถ้ากูวิ่งไปหากันนี่มันจะเกิดอะไรขึ้นโอ้ no แย่ละแย่ละผมรู้สึกไม่ดีแล้วตอนนี้ไม่มีใครที่ดูตอนนี้แล้วจะรู้สึกดีนะครับผู้ชม
真人が二人。
โอ้ no ไม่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 
分身を作って別行動していた。
ตอนนี้สมองผมกำลังประมวลผลอยู่นะครับผู้ชมกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ ผมไม่รู้ผมไม่เข้าใจทำไมถึงคนแต่งชอบแกล้งอีตาโดริเหลือเกิน ไม่อะ ไม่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  no ถ้าเกิดว่ามีตัวคนจริงไปจับโนบาระ ไม่ หนีสิครับโนบาระวิ่งออกไปวิ่งมันคือตัวจริงอีตาโดริตะโกนอย่างไรก็ตะโกนเลยเฮ้ย
虎杖。
逃げろ！釘崎！
ไม่
邪魔だ！釘崎！
นั่นไงผมเตรียมใจไว้แล้วผมเตรียมใจไว้แล้วทุกทุกอย่างจะเป็นจริงผมเตรียมใจไว้แล้วครับผมเตรียมใจไว้แล้วครับ
どうなる？
เออทำไมถึงโนบาระไม่กรีดไม่ได้คุยกับอีตาด้วยแม้แต่นิดเดียว ผมเตรียมใจไว้ละผมเตรียมใจไว้ละ ครั้งนี้ผมจะไม่เศร้าเหมือนกับไอ้ตอนนานามิแน่นอน